สวัสดีครับพบกับผมช่องอิสระ channel ทาง YouTube
บรรยากาศสายๆที่อ้อมใหญ่ครับ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ตกตอนไหนไม่รู้ครับหลับ ตื่นมาอีกทีเอ้าฝนยังตกอยู่ตอนนี้ก็ยังตกนะครับ8 โมงกว่าๆแล้ว ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับ ตกไม่แรงครับ พรำๆฝนตกลิ้นนั่นแหละบ้านเฮา ฝนตกริน สำหรับหลายคนนะครับ วันนี้วันหยุดก็จะนอนกันนะครับ เย็นสบายเลย นู่นแหละตื่นอีกทีน่าจะเที่ยงเนี่ย ทำงานมาทั้งอาทิตย์เหนื่อย วันอาทิตย์ฝนตก นอนเย็นสบาย ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ตกเกือบทุกวัน แดดก็แรงด้วยนะถ้าวันไหนฝนไม่ตก ร้านนี้มีคน มาจองแล้ว เขาทำประตูให้ใหม่นะครับเนี่ย มีคนมาจองแล้ว ให้เช่า เอาผมให้ดูประมาณนี้ครับผมบรรยากาศเช้าๆที่อ้อมใหญ่ ฝนตกนะครับ ก็ไม่เช้าเท่าไหร่หรอก8 โมงกว่าแล้ว ฝนยังตกอยู่เลย อิสระ channel สวัสดีครับ